The law of karma. Remember this in your mind. Avoid the bad, do only good. Purify your mind. When you die, you'll go to heaven. You have to know, and you must know, life's in the cycle of samsara. There is no way to get away under the law of karma.
ลูกเป็นนักเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยารุ่นเปิดโรงเรียนค่ะ ลูกเริ่มเข้าวัดพระธรรมกายมาปี 27 โดยมีเพื่อนคนหนึ่งที่ทำงานอยู่ในธนาคารด้วยกัน เป็นคนพามา ครั้งหนึ่งลูกมีโอกาสได้กราบคุณยายอาจารย์ พอรู้ว่าท่านเป็นศิษย์เอกของพระเดชพระคุณหลวงปู่ ลูกรู้สึกดีใจมาก เสมือนบรรยากาศวัยเยาว์ที่ลูกเคยได้ไปสร้างบารมีที่วัดปากน้ำภาษีเจริญ หวนกลับคืนมาอีกครั้ง โลกรู้สึกอบอุ่นเป็นสุขอย่างบอกไม่ถูก แล้วก็ได้สร้างบารมีกับหมู่คณะเรื่อยมาจนถึงปัจจุบันนี้เจ้าค่ะ ลูกกล่าวว่าความเมตตาครูไม่ใหญ่ฝันในฝันดังนี้ค่ะ ตัวลูก พอเกิดมาอยู่กับคุณพ่อคุณแม่ ลูกป่วยบ่อยมาก ท่านทั้งสองจึงยกลูกให้ไปอยู่กับยาย ยายจะพาลูกไปทำบุญที่วัดปากน้ำภาษีเจริญอยู่เป็นประจำ เวลาไปก็มียาย มีน้องสาวของยาย และคุณตาคือน้องเขยคุณยายไปด้วยกัน ลูกก็ได้พบกับพระเดชคุณหลวงปู่สดด้วย ท่านดูเด่นมาก แล้วก็น่าเกรงขาม ตอนนั้นลูกอายุประมาณ8 ขวบ วัดปากน้ำเป็นเสมือนวัดประจำครอบครัวเลยทีเดียว คุณตาหรือน้องเขยคุณยายเป็นแพทย์ มียศเป็นพลเรือจัตวา มีตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลทหารเรือ แล้วก็เป็นน้องชายแท้ๆของแม่ชีท้วม จะเป็นหัวหน้าโรงครัวของวัดปากน้ำภาษีเจริญ คุณตาได้เป็นแพทย์ที่ถวายการรักษาหลวงปู่ ตั้งแต่หลวงปู่อาพาธ จนกระทั่งหลวงปู่มรณภาพ ไม่ได้ฟังเคสของป้าองุ่นว่า ป้าองุ่นที่จังหวัดสุพรรณบุรี สองพี่น้องนะจ๊ะ แม่ชีท้วมได้ไปอยู่ดุสิตบุรีวงบุญพิเศษเขตใน ลูกก็ปลื้มใจเป็นที่สุดเจ้าค่ะ ทำให้ลูกนึกถึงคุณตาว่า อานิสงส์ที่คุณตาได้ถวายการรักษาพระเดชคุณหลวงปู่อย่างใกล้ชิดมาตลอด ตอนนี้ท่านตายแล้วนะไปอยู่ที่ใด ซึ่งสมัยหลวงปู่ยังมีชีวิตอยู่นั้น เมื่อมีผู้มาถามพระเดชพระคุณหลวงปู่ถึงอาการป่วยของท่าน ท่านก็จะบอกว่า อาการป่วยนั้นน่ะ รักษาเท่าใดก็จะไม่หายหรอก แต่ว่าหมอคนนี้เขามีความกตัญญู รู้คุณ ก็เลยปล่อยให้เขารักษาไปเถิด จะได้เป็นบุญของเขา ต่อมาคุณตาก็ได้เสียชีวิตลงด้วยโรคชราในวัย 89 ปี ตรงกับพ.ศ. 2528 คุณย่าลูกเป็นคนรักความสะอาด รักความเป็นระเบียบมาก ชอบทำบุญ แล้วก็ใจดีกับลูกหลาน คุณย่าอาศัยอยู่กับคุณอาผู้หญิง ปกติลูกจะไปเยี่ยมคุณย่าทุกเดือน เมื่อเดือนตุลาคม 2540 คุณย่าอายุได้ 91 ปี วันหนึ่งลูกก็ไปเยี่ยมท่านเช่นเคย แต่ไปเจอคุณย่าหลับอยู่ คุณอาบอกกับลูกว่าคุณย่าเป็นลมหลังจากเข้าห้องน้ำขณะคุณย่ากำลังหลับอยู่ลูกก็เลยกลับ วันรุ่งขึ้นลูกจึงไปอีก คุณย่าก็ยังไม่ตื่น ลูกเข้าไปกระซิบบอกว่าลูกมาเยี่ยม ลูกเห็นน้ำตาของคุณย่าไหลข้างเดียวทั้งๆที่ยังหลับอยู่ นับจากนั้นคุณย่าก็ไม่ลืมตาขึ้นมาอีกเลยเกือบอาทิตย์ และท่านก็จากไปด้วยวัย 91 ปี หลังคุณย่าเสียชีวิตได้เกือบ3 เดือน คุณย่าได้มาเข้าฝันลูก บอกกับลูกว่า คุณยายของลูกตายแล้ว ในฝันลูกเห็นคุณยายใส่ชุดขาวคล้ายชุดแม่ชี เดินหันหลังให้ คุณยายดูสาวกว่าเดิม ลูกจึงแย้งกับคุณย่าในฝันว่า คุณยายเดินอยู่นั่นเนี่ยยังไม่ตาย คุณย่าก็ย้ำอีกว่าคุณยายตายแล้ว และลูกก็ตกใจตื่น แล้วคุณยายก็ได้เสียชีวิตในวันที่ลูกฝันจริงๆนั่นแหละ รวมอายุได้91ปีเท่ากับคุณย่าเลย อย่าลืมคุณย่าเสียชีวิตได้เกือบ3 เดือนนะจ๊ะแล้วมาเข้าฝัน ในวันที่คุณยายตาย คุณแม่สามี ปัจจุบันท่านอายุ80ปี ท่านมีที่ดินอยู่ผืนหนึ่งประมาณ60ไร่ สมัยก่อนเคยทำสวนยาง ได้เคยจ้างคนงานเข้าไปทำงาน แต่เพราะมีงูตัวใหญ่มีหงอนบนหัว มาปรากฏตัวให้เห็นบ่อยๆในเวลากลางคืน ตอนออกไปกรีดยาง คนงานยังเกิดความกลัว สวนยางก็เลยเลิกล้มไป กลายเป็นที่ดินว่างเปล่าเรื่อยมา ต่อมาแม่สามีอยากจะขายที่ดินผืนนี้ แต่มีคนแนะนำให้ไปดูกับร่างทรงคนหนึ่ง เมื่อพาร่างทรงไปดูที่ดิน ร่างทรงบอกว่าขายได้ เพราะเจ้าของเดิมอนุญาตแล้ว แต่ที่ดินแปลงนี้ แรง แรงเพราะ มีสมบัติอยู่ใต้ดิน นี่ร่างทรงบอกนะจ๊ะ จะขายที่ดินได้ก็ต่อเมื่อขุดสมบัติที่อยู่ใต้ดินขึ้นมาให้หมดเสียก่อน เพราะสมบัติเหล่านี้มีพญานาคคอยดูแลอยู่นี่ร่างทรงบอกนะจ๊ะ จะยกให้เฉพาะคนที่เป็นเจ้าของเท่านั้น ซึ่งเจ้าของที่ดินตรงนี้ก็คือคุณแม่สามี เมื่อต้นปี 2548 ปีนี้ ได้ไปทำพิธีขุดครั้งแรก แม่สามีเล่าว่าบริเวณนั้น มีจอมปลวกรูปร่างคล้ายส่วนหัวพญานาคไม่ใหญ่นัก ร่างทรงจะคอยบอกตำแหน่งให้ยืนตรงนี้ ให้เดินไปตรงนั้น ห้ามเดินข้ามตรงนี้ เพราะจะไปข้ามหัวพญานาคที่กำลังเคลื่อนที่ออกไปที่อื่น จากนั้นจึงเริ่มขุดสมบัติ ร่างทรงให้ใช้จอบขุดดิน เดินน้ำราดจนดินชุ่ม แล้วก็ให้คุณแม่สามีอธิษฐานจิต แม่สามีจึงอธิษฐานว่า ถ้าสมบัติที่อยู่ใต้ดินนี้เป็นของท่าน ก็ขอให้ได้สมบัติอย่างง่ายๆแล้วก็เป็นเช่นนั้นจริงๆเพียงซุยซุยดินท่านก็หยิบของขึ้นมาได้ ซุยซุยดิน ของที่ได้จากใต้ดินมีมากมาย อาทิเช่นตุ้มหูเพชร เข็มกลัดทองประดับเพชร สร้อยคอ สร้อยข้อมือ บุษราคำทับทิม หยก มุกวัวทองคำ เป็นต้น แต่มีของบางชิ้นที่ลูกว่าแปลกไม่เคยเห็นมาก่อนคือ ชิ้นแรกมีลักษณะกลมเหมือนไข่ไก่ที่ปอกเปลือกแล้ว ดูเหมือนนิ่มแต่แข็ง ถ้านำไปวางในที่มืดจะเห็นมีแสงออกมา ถ้านำไปส่องกับแสงแดดจะมีลักษณะโปร่งแสง มองทะลุได้ ตรงกลางมีเหมือนฟองอากาศ อีกชิ้นหนึ่งเป็นรูปปั้นพญานาค ความยาวจากส่วนหัวถึงปลายหางที่ขดยาวประมาณเกือบคืบ คุณแม่สามีนำมาใส่โถหล่อน้ำไว้ที่บ้านของท่าน โดยโผล่ส่วนหัวให้พ้นน้ำ แล้วก็จะเปลี่ยนน้ำทุกวันพระ ต่อมาจู่ๆในโถนั้นก็มีลูกกลมๆ คล้ายลูกแก้วเกิดขึ้นเองในโถ เป็นอย่างนี้ถึง3 ครั้ง ทำให้คุณแม่สามีแปลกใจมาก เพราะตอนแรกที่นำมายังไม่มี ถามร่างทรงก็ได้รับคำตอบว่า เดิมพญานาคตนนี้ เฝ้าสมบัติอยู่ที่ใต้ดิน ตอนนี้ขอมาอยู่ที่บ้าน ส่วนลูกกลมๆนั้นคือไข่พญานาค เป็นแก้วสารพัดนึก อยากได้อะไรให้อธิษฐานจิต ขอ จากลูกแก้วนี้ ปัจจุบันลูกแก้วนี้อยู่กับแม่สามี1 ลูก อีก2 ลูกยกให้ลูกหลานไป โอ้คงรวยกันยกใหญ่เลย นอกจากทำพิธีบริเวณที่ดินแล้ว ในครั้งหนึ่งยังมีการประกอบพิธีที่บ้านด้วย ขณะทำพิธี ร่างทรงได้นำสำลีเปล่าๆไม่มีอะไรมายื่นไม่มีอะไร สำลีเปล่าๆไม่มีอะไร มายื่นให้สามีลูกถือไว้ แล้วบอกว่าให้ไปอธิษฐานต่อหน้าพระพุทธรูปทั้งครอบครัวเลย อยากได้อะไรก็ให้อธิษฐานขอเอา พอสามีเปิดสำลีออกมาดู พบว่าข้างในเป็นลักษณะคล้ายก้อนกรวดเล็กๆมีสีขาวบ้าง คล้ายก้อนกรวดเล็กๆนะสีเทาอ่อนบ้างสีนวลบ้าง ร่างทรงบอกว่าเป็นพระธาตุ หากนำมาบูชาดีๆพระธาตุจะเพิ่มขึ้นอีก ลูกจึงได้นำมาใส่เจดีย์เล็กๆมาไว้บูชาที่ห้องพระ แต่ลูกก็ไม่กล้าเปิดดูอีกเพราะกลัว กลัวเรื่องไสยเวทมากเจ้าค่ะ ก่อนจะตั้งครรภ์ลูกสาวคนโต ลูกฝันเห็นทับทิมแดงที่สวยงามมาก ยิ่งเก็บทับทิมก็เทบทวีก็ยิ่งทับทวีเพิ่มขึ้นไม่หยุด จนลูกเหมือนอยู่บนกองทับทิมกองใหญ่มากรอบตัวมีแต่แสงทับทิมระยิบระยับไปหมด ปัจจุบันลูกคนนี้ทำงานด้านลงทุนของธนาคารต่างชาติ เริ่มสนใจศึกษาธรรมะ ชอบออกไปใส่บาตรตอนเช้าชอบนั่งสมาธิ และก่อนที่ลูกสาวคนเล็กมาเกิด ลูกฝันว่าเดินอยู่ใต้น้ำที่สะอาดใสเย็น ตลอดทางเต็มไปด้วยดอกบัวสัตบงกฎชูสูงเหนือพ้นน้ำ สายบัวแต่ละสายใหญ่มากจนตัวลูกเล็กเหลือเล็กนิดเดียว ระหว่างชมด้วยความเพลิดเพลินก็พบกับคนกลุ่มหนึ่ง หนึ่งในนั้นนำดอกบัวสัตบงกฎที่สวยงามมากมาให้ ลูกดีใจที่สุด ปัจจุบันลูกสาวคนเล็กทำงานที่ต้องเดินทางไปต่างประเทศบ่อย จึงรับบุญนำสื่อธรรมะไปส่งตามศูนย์สาขาของวัดในต่างประเทศ ทุกครั้งที่บินกลับก็จะนำของหรือปัจจัยที่ทางศูนย์ฝากมาให้กับทางวัด และทุกครั้งที่ลูกคนเล็กกลับมาจากต่างประเทศ เราสองแม่ลูกก็จะไปกราบพระอาจารย์รูปหนึ่งเป็นประจำท่านเป็นคนชวนให้ลูกสาวลูกให้เข้าวัด ท่านเป็นกัลยาณมิตรที่ดีมากให้ลูกและครอบครัว ลูกมักแปลกใจว่าทำไมถึงรักศรัทธาและคุ้นเคยกับท่านเหลือเกิน เวลาร่วมบุญกับท่านจะมีความปลื้มใจในทุกบุญ เรากับท่านเป็นพระลูกชาย คำถามช่วยกันจำด้วยนะจ๊ะ คุณตาลูกท่านเคยสร้างบารมีกับหลวงปู่มาอย่างไร ที่ท่านเป็นนายทหารเรือพลจัตวา พลเรือจัตวา จึงได้ทำหน้าที่แพทย์ถวายการรักษาพระเดชคุณหลวงปู่ ท่านจะได้รับอานิสงส์อย่างไร ก่อนตายท่านนึกถึงบุญนี้ได้หรือไม่ ปรโลกของท่านเป็นอย่างไรคะ น้ำตาของคุณย่าที่ไหลตอนลูกไปกระซิบข้างหู เป็นเพราะท่านอยากบอกอะไรลูกหรือคะ เมื่อคุณย่าเสียชีวิตไปแล้วท่านมาเข้าฝันลูกจริงหรือเปล่า โดยบุญอะไรทำให้ทั้งคุณย่าและคุณยายอายุยืน ปรโลกของท่านทั้งสองเป็นอย่างไร ลูกสร้างพระธรรมกายจำตัวให้ท่านตั้งแต่ท่านยังมีชีวิตอยู่ และบุญที่อุทิศให้เป็นประจำท่านรับบุญได้หรือไม่คะ สมบัติที่อยู่ในที่ดินของแม่สามี เดิมเป็นของใครใครเป็นคนดูแลอยู่ ทำไมเขาจึงยกให้คุณแม่สามี งูใหญ่ที่คนงานเห็นตอนทำสวนยางเป็นงูอะไรคะ มาปรากฏตัวให้เห็นเพื่ออะไร ถ้าหากจะขายที่ดินต้องทำพิธีขุดเอาของขึ้นมาให้หมด ตามที่ร่างทรงบอกหรือไม่คะ ตอนนี้ยังมีสมบัติอยู่อีกไหมคะ ถ้าไม่ขุดจะขายได้หรือไม่ ถ้าขายแล้วจะเป็นอะไรหรือเปล่าคะ ลูกน่ะไม่อยากให้คุณแม่สามีไปยุ่งกับวิชาไสยเวทค่ะ ของที่มีลักษณะคล้ายไข่ดูนิ่มแต่แข็ง มีแสงในที่มืดนั้นคืออะไรคะ และลูกกลมๆ3ลูกจะเกิดขึ้นมาเองในโถ ที่ใส่ <laughs> รูปปั้นพญานาคนั้นคืออะไร เป็นแก้วสารพัดนึกจริงหรือไม่ พระธาตุที่ครอบครองลูกได้มาจากสำลีที่ร่างทรงให้นำมาอธิษฐาน <laughs> เป็นองค์จริงหรือไม่คะ ถ้าจริงมาได้อย่างไร เกี่ยวเนื่องกับคำอธิษฐานจิตหรือไม่คะ ก็อธิษฐานคนละเรื่องหนึ่ง และลูกควรบูชาพระธาตุอย่างไร ทำไมก่อนตั้งครรภ์ลูกสาวทั้งสอง ลูกจะมีความฝันดังกล่าว ก่อนมาเกิดเขามาจากที่ไหนคะ การถือสื่อธรรมะไปศูนย์ต่างประเทศ และการถือปัจจัยของสาธุชนจากต่างประเทศกลับมาที่วัดใหญ่ จะมีอานิสงส์และมีส่วนร่วมในบุญอย่างไรคะ ในอดีตชาติลูกสาวคนเล็กเคยรับบุญในลักษณะนี้หรือไม่ ทำไมเขาจึงเป็นสุขทุกครั้งที่ได้ไปปฏิบัติธรรมและช่วยงานที่ศูนย์ต่างประเทศ โดยเฉพาะศูนย์ออสเตรเลีย สามีของลูกเป็นคนดีมากรักครอบครัวไม่เจ้าชู้ ตั้งใจหาเลี้ยงครอบครัว แต่เขายังดื่มเหล้าและสูบบุหรี่อยู่ จะทำอย่างไรครับเปิดใจเรื่องบุญมากกว่านี้คะ ลูกยายเขาหัดนั่งสมาธิ เขาพอจะมีสายบุญกับหมู่คณะบ้างไหมคะ เพื่อนร่วมงานที่เป็นกัลยาณมิตรให้กับลูกในอดีตชาติเราเคยเป็นกัลยาณมิตรกันมาก่อนหรือไม่ หรือเป็นความคุ้นเคยในปัจจุบันคะ ลูกสามีและลูกสาวทั้งสอง เคยสร้างบุญกับหมู่คณะมาในรูปแบบใด โดยบุญอะไรจึงมีโอกาสพบทั้งพระเดชพระคุณหลวงปู่พระเดชพระคุณหลวงพ่อและคุณยายอาจารย์คะ ลูกและครอบครัวเคยสร้างบุญกับพระอาจารย์ลูกสาวคนเล็กมาอย่างไร ในชาติปัจจุบันยังผูกพันกับท่านเป็นพิเศษ ในพุทธันดรที่แล้วท่านมีหน้าที่อะไรในกองทัพธรรม และมีผลการปฏิบัติธรรมเป็นอย่างไรคะ ไม่เกี่ยวแต่ขอเอี่ยวด้วย หลับตาฝันเป็นตุเป็นตะตื่นขึ้นมา
หาวหนึ่งที
แล้วก็นำมาเล่าให้ฟังเป็นนิยายปรัมปรากัญชา คุณตาของลูก ได้เป็นแพทย์คอยดูแล รักษาพระเดชพระคุณหลวงปู่ ท่านได้เคยสร้างบารมีกับหลวงปู่มา โดยเคยเป็นหมอที่ รักษาหลวงปู่มาหลายชาติแล้ว ท่านจะมีอัธยาศัยชอบเป็นหมอรักษาคนไข้ แล้วก็ได้อธิษฐานจิตมาว่าขอให้ได้อุปถากรักษาหลวงปู่ ในชาติต่อต่อไป และในอดีตเคยเป็นหมอหลวงประจำองค์หลวงปู่ แต่ชาติที่หลวงปู่ท่านเกิดเป็นกษัตริย์ ตอนก่อนออกบวชด้วยจ้า ท่านจะได้รับอานิสงส์จากการดูแลรักษาหลวงปู่คือ จะได้มนุษย์สมบัติที่แข็งแรง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บและอายุยืน จะได้ทิพยสมบัติปิดอบายไปสวรรค์ไปอีกยาวนาน แล้วก็จะได้เข้าถึงพระธรรมกายเป็นต้นจ้ะ ก่อนตายจิตผ่องใส ใจระลึกถึงบุญทุกบุญได้ บุญจึงได้ส่งผล บริวารได้นำเทวรถมารับท่านกลับไปเป็นเทพบุตรสุดหล่อ มีวิมานทองของดุสิตบุรีวงบุญพิเศษเขตเสบียงจ้า น้ำตาของคุณย่าไหลตอนลูกไปกระซิบข้างหูท่านตา ก่อนท่านตายเพราะ ท่านได้ยินที่ลูกพูดแต่ขยับไม่ได้ ทั้งที่อยากจะพูดว่าท่านน่ะ ยังไม่พร้อมที่จะตายจ้ะ คุณย่าตายแล้ว ท่านมาเข้าฝันลูกบอกเรื่องคุณยายจริงๆเพราะท่านรู้ว่าคุณยายจะตาย ตรงตามที่ลูกฝัน ที่มาเข้าฝันลูกได้เพราะ ท่านตายแล้วไปเป็นภูมิเทวาชั้นดี วนเวียนอยู่ ทั้งที่ท่านมีบุญพอที่ จะไปได้สูงกว่านี้นะ แต่ใจยังวนเวียนอยู่กับลูกหลาน นี่ใจติดอะไรผูกพันอะไรมันก็จะอยู่กับตรงนั้นแหละ คุณย่าและคุณยายอายุยืนเพราะ ท่านชอบทำบุญถวายภัตตาหารทั้งในอดีตและปัจจุบัน รวมทั้งบุญอื่นๆในพระพุทธศาสนา และบุญกีฬานเภสัชยารักษาโรคถวายพระมาส่งผลจ้า ท่านทั้งสองตายแล้วคุณย่า ก็ไปเป็นภูมิเทวาชั้นดี คุณยายไปเป็นเทพธิดามีวิมานทองของชั้นดุสิตบุรี วงบุญวิเศษเขตเสบียง ด้วยบุญที่ทำกับพระเดชพระคุณหลวงปู่จ้า ท่านทั้งสองก็ได้รับบุญทุกบุญที่ลูกทำอุทิศไปให้แล้วก็ยิ่งทำให้ท่าน มีทิพยสมบัติเพิ่มขึ้นกว่าเดิมจ้า แม่เสียดายคุณย่า น่าจะไปได้ดีกว่านี้เนาะ สมบัติที่อยู่ใต้ดินในที่ดินของแม่สามี เดิมเป็นของ คนทรงจัดฉากเพื่อปลูกศรัทธาให้คุณแม่สามีหลงเชื่อศรัทธาในตัวเขาจ้า อย่าไปสนใจเลย ไม่เกิดประโยชน์อะไร มันขายยากเอาไว้ใส่ดูเองเราดี เอาไว้ดูเอง งูใหญ่ที่คนงานเห็นตอนทำสวนตอนกลางคืน คืองูธรรมดา ไม่ใช่พญานาค แต่คนงานก็ล่ำลือกันไปเองอย่าไปสนใจเลยจ้ะมันกลางคืน คึบคลือคึบคลือ มันมอง เห็นงอนน่ะ ยาวออกมา ถ้าจะขายที่ดินก็ไม่จำเป็นจะต้องไปขุดของอะไรจากใต้ดินตามที่คนทรงบอกจ้ะ ให้ขึ้นอยู่กับผู้ซื้อกับผู้ขายตกลงกันในราคาที่พึงพอใจด้วยกันทั้งสองฝ่ายแค่นั้นเองละจ้า ขายไปเถอะจ้า รีบขายไปเถอะจ้า ถ้ามีคนเขาซื้อในราคาดีๆจะรวยอย่างเดียว ไม่มีอาถรรพ์อะไร ที่จะทำให้ยุ่งยาก นอกจากหลงงมงายจากไสยเวทจ้า อาถรรพ์ก็ไม่มีลงถันนาถรรพ์อะไรไม่มีทางนั้น ใครฉะนั้นขายไปเลยจ้า ของที่มีลักษณะคล้ายไข่ดูนิ่มแต่แข็ง มีแสงในที่มืดก็คือ หินใสชนิดหนึ่ง ที่เอามาเจียเป็นรูปไข่จ้ะ ไม่ใช่ของอัศจรรย์อะไร ได้ไว้ เก็บไปเป็นบริกรรมนิมิต <laughs> เอาไว้ที่ศูนย์กลางกายจะดีจ้า ลูกกลมๆ3ลูกที่เกิดขึ้นในโถที่ใส่รูปปั้นพญานาคนั้นก็คือลูกแก้วธรรมดาที่มีคนเอามาใส่จ้ะ เหมาะในการเป็น บริกรรมนิมิตถูกต้อง ซึ่งจะทำให้เจอของจริงสักวันหนึ่งจ้า พญานาคไม่ได้มีอยู่แถวนั้น เป็นเรื่องการสร้างศรัทธาให้เลื่อมใสในคนทรงแค่นั้นจ้ะ อย่าไปสนใจเลย สมบัติต่างๆก็ไม่ใช่ของมีราคาอะไรมากมายนักเพราะมันคล้ายของจริงมากจ้ะ พระธาตุที่ครอบครัวลูกได้มาจากสำลีที่ร่างทรงให้นำอธิษฐานนั้นก็ ใครว่าคล้ายของจริง คล้ายของจริงถูกต้องจ้ะ อย่าไปให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มากนักให้เอาเวลามาสั่งสมบุญทุกบุญทั้งทานศีลภาวนาจะดีกว่านี้อีกหลายล้านเท่าจ้า ก่อนตั้งครรภ์ลูกสาวทั้งสอง ลูกเป็นความฝันดังกล่าว ก่อนมาเกิดลูกสาวทั้งสองมาจากที่ น่าดีดี ที่สว่างมากเพราะเคยสร้างบารมีกับหมู่คณะมาหลายชาติจ้า การถือสื่อธรรมะไปศูนย์ต่างประเทศและการถือปัจจัยของสาธารณชนต่างประเทศกลับมาที่วัดใหญ่ จะมีอานิสงส์และส่วนร่วมในบุญคือ จะได้ปัญญาบารมีและจะได้มีส่วนในบุญที่เขาได้ศึกษาธรรมะแล้วนำมาปฏิบัติทั้งทานศีลภาวนาเป็นต้น เราก็จะมีส่วนในบุญทุกบุญที่เขาทำจ้ะ ในอดีตชาติลูกสาวคนเล็ก เคยสร้างบุญกับหมู่คณะมาหลายอย่าง เช่น พุทธันดรที่ผ่านมาได้เป็นกุลธิดา ได้มาสร้างบารมีกับหมู่คณะ ได้มีความปรารถนาที่ช่วยเผยแผ่ธรรมะไปทั่วโลกจ้า ที่เขามีความสุขทุกครั้งที่ไปปฏิบัติธรรมและช่วยงานที่ศูนย์ต่างประเทศ โดยเฉพาะประเทศออสเตรเลียเพราะ เขาเป็นคนรักบุญและปลื้มปิติในการสร้างบุญ อีกทั้งสมปรารถนาที่ได้ตั้งความปรารถนามาว่า จะช่วยเผยแผ่ธรรมะพระพุทธศาสนาวิชาธรรมกายไปทั่วโลกจ้า สามีของลูกเป็นคนดีคนดีมากรักครอบครัวไม่เจ้าชู้ ตั้งใจหาเลี้ยงครอบครัว แต่ยังดื่มเหล้าและสูบบุหรี่อยู่ เพราะยังไม่เห็นโทษภัยของเหล้าบุหรี่อย่างแท้จริงที่จะเกิดกับตนเองทั้งในปัจจุบัน ในปรโลกและในสังสารวัฏ ต้องหากัลยาณมิตรให้เขาคบ และลูกก็ต้องเป็นกัลยาณมิตรให้กับเขาด้วยใจที่เยือกเย็นและอดทน แล้วก็ส่วนละเอียดก็สั่งสมบุญแล้วก็อธิษฐานจิต ให้เทพบุตรคนดีคนดีนี้เนี่ย ได้ เข้าใจเรื่องความเป็นจริงชีวิตแล้วก็เลิกดื่ม เหล้าและเลิกสูบบุหรี่ สักวันหนึ่งก็คงจะได้ผล เพราะสามีของลูกก็มีสายบุญสร้างกับหมู่คณะมาจ้ะ เพื่อนร่วมงานที่เป็นกัลยาณมิตรให้กับลูกนั้นก็เคยเป็นกัลยาณมิตรให้กับลูกมาทั้งในอดีตและปัจจุบันจ้า ได้เคยช่วยประคับประคองให้ลูกได้มาสร้างบารมีกับหมู่คณะมาหลายชาติแล้ว ผังที่ติดตัวมาเมื่อเจอกันอีกในปัจจุบันก็มาทำต่อจ้ะ ลูกสามีและลูกสาวทั้งสองก็เคยสร้างบุญกับหมู่คณะมาแบบกองเสบียง อย่างสม่ำเสมอ ที่ได้เจอกับมหาปูชนียาจารย์ทุกท่าน เพราะมีสายบุญร่วมกับมหาปูชนียาจารย์มา อีกทั้งได้อธิษฐานจิตทุกครั้งที่สร้างบุญว่า ขอให้ได้มาเจอกันอีกเพื่อสร้างบารมีร่วมกันจ้า ลูกและครอบครัวเคยสร้างบุญกับพระอาจารย์กับลูกสาวคนเล็กมา โดยท่านเป็นกัลยาณมิตรให้จ้ะ เมื่อพุทธันดรที่ผ่านมา พระอาจารย์ท่านเป็น ทหารพระราชาองค์ที่ออกบวช ได้ออกบวชตามพระราชาได้ทำหน้าที่เผยแผ่ธรรมะ มีผลการปฏิบัติธรรมคือได้เข้าถึงองค์พระภายในและก็บวชตลอดชีวิต กลับดุสิตบุรีวงบุญพิเศษเขตในได้จ้า ชาตินี้ก็จะได้ประมาทในการดำเนินชีวิตจะได้กลับวงบุญพิเศษได้อีก ชาตินี้มาเจอกันแล้วก็ให้ตั้งใจสร้างบารมีเต็มที่ในทุกบุญและอธิษฐานจิต ตามติดไปดุสิตบุรีวงบุญพิเศษเขตบรมโพธิสัตว์จะได้พลัดกันเลยจ้า
No one escapes the law of karma. Belief in cause and effect means belief in the law of karma.